คลิปน่ารักน่ารักของเจ้าแมวหลายตัวที่นักร้องนักแสดงหนุ่มแจ็คสันอีเลี้ยงไว้ บอกเล่าถึงความผูกพันระหว่างเขาและสัตว์เลี้ยงได้เป็นอย่างดี หรือจะเป็นความน่ารักของเจ้าฟ้าฉายและเนียเนีย แมวแสนรักของไอดอลสาวไทยที่ไปโด่งดังและทำงานในจีนอย่างเนเน่พรณพันธ์ที่เธอเลี้ยงไว้เป็นเพื่อนเมื่อต้องจากบ้านไปไกล ยังไม่นับคลิปทาสสุนัขและแมวที่มักพบเห็นได้ทั่วไปในโซเชียลมีเดียของจีนอย่าง TikTok ล้วนเป็นสิ่งที่แสดงให้เห็นถึงความนิยมในการเลี้ยงสัตว์ของคนจีนยุคใหม่ นี่ไม่ใช่เทรนด์ของคนรักสัตว์เพียงอย่างเดียว แต่ยังสะท้อนถึงคนโสดที่กำลังเพิ่มจำนวนมากขึ้นเรื่อยๆในแดนมังกรค่ะ
นอกจากการเลี้ยงสัตว์จะตอบโจทย์ชีวิตเหงาๆของคนรุ่นใหม่ในจีนแล้วนะคะ เรื่องนี้ก็ยังสะท้อนถึงสังคมคนโสดที่กำลังเพิ่มจำนวนมากขึ้นเรื่อยๆในจีนด้วยค่ะ ซึ่งการหันมาเลี้ยงสัตว์เนี่ยแหละค่ะ ที่เติมเต็มความสุขในชีวิตของคนหนุ่มสาว ที่ตัดสินใจแล้วว่าจะไม่ขอแต่งงานมีครอบครัวค่ะ
ปี 2018 กระทรวงกิจการพลเรือนของจีนเปิดเผยว่าจำนวนคนโสดในจีนมีมากถึง 240 ล้านคน และมีแนวโน้มที่จะเพิ่มขึ้นในทุกปี โดยรายงานของ Chinese Pet Industry White Paper เมื่อปี 2020 ยังระบุว่ากว่า33%ของผู้ที่เลี้ยงสัตว์ล้วนเป็นคนโสด ซึ่งคนกลุ่มนี้ส่วนใหญ่คือคนรุ่นใหม่ที่เบื่อหน่ายกับความสัมพันธ์แบบคนรัก และขอหันหลังให้กับค่านิยมดั้งเดิมที่ต้องแต่งงานมีครอบครัว ทั้งยังไม่สนใจนโยบายลูกคนที่ 3 ของรัฐ เพราะมองว่าเด็กหนึ่งคนมีต้นทุนที่สูงเกินไป ซึ่งเรื่องนี้ก็ทำให้จีนกำลังประสบกับปัญหาการเกิดน้อย สวนทางกับคนสูงวัยที่เพิ่มจำนวนมากขึ้นเรื่อยๆ
สังคมเปลี่ยนไปเยอะมากนะครับประเทศจีนเนี่ยด้านวัตถุนะครับด้านเทคโนโลยีเนี่ยเขานำไปไกลนะครับเมื่อภาคอุตสาหกรรมดีนะครับภาคเทคโนโลยีเนี่ยพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานเขาพัฒนาไปไกลมากเนี่ยภาคบริการที่มันเฉพาะทางมากๆนะครับมันจะตามมานะครับนี่ก็เป็นสิ่งที่คนในหัวเมืองใหญ่ๆนะครับเขาเห็นว่าอ๋อจริงๆเขาไม่จำเป็นต้อง อยู่กับขนบเก่าๆหรือว่าต้องให้พ่อแม่มีความสุขต้องใส่ใจกับความคิดของญาติๆเวลาตรุษจีนนะครับเขาก็ยังสามารถมีความสุขได้เพราะว่ามันมีอย่างอื่นให้ใช้ชีวิตได้เยอะมากนะครับ
การเพิ่มจำนวนของคนโสดรักสัตว์ในจีนยังช่วยกระตุ้นให้เกิดบริการต่างๆเกี่ยวกับสัตว์เลี้ยงตามมา ซึ่งหนึ่งในนั้นคือร้านอาหารสำหรับสุนัขและแมวในนครเซี่ยงไฮ้ที่ถูกใจทั้งเจ้าของและสัตว์เลี้ยงสี่ขา แม้ว่าการเลี้ยงสัตว์จะเป็นกิจกรรมที่ต้องลงทุนไม่น้อย หากก็เป็นสิ่งที่คุ้มค่า เพราะสัตว์เลี้ยงแสนรักได้เข้ามาแทนที่ความสุขของการมีชีวิตคู่ ที่อาจไม่จำเป็นสำหรับคนรุ่นใหม่ในจีนอีกต่อไป ภัสชนพงษ์เพียจันทร์ ThaiPBS รายงาน